สิทธิหน้าที่นายจ้างและลูกจ้างทำงานบ้าน นายจ้าง หมายความว่า ผู้ซึ่งตกลงรับลูกจ้างเข้าทำงานโดยจ่ายค่าจ้างให้ ลูกจ้าง หมายความว่า ผู้ซึ่งตกลงทำงานให้นายจ้างโดยได้รับค่าจ้างไม่ว่าจะเรียกชื่ออย่างไร การคุ้มครองแรงงาน ห้ามนายจ้างเรียกหรือรับหลักประกันการทำงาน ให้นายจ้างปฏิบัติต่อลูกจ้างทำงานบ้านชายและหญิงเท่าเทียมกัน ห้ามนายจ้างผู้ควบคุมงาน หัวหน้างานล่วงเกินทางเพศต่อลูกจ้างทำงานบ้าน วันหยุดประจำสัปดาห์ สัปดาห์หนึ่งไม่น้อยกว่า 1 วัน วันหยุดตามประเพณี โดยไม่น้อยกว่า 13 วันต่อปี โดยรวมวันแรงงานแห่งชาติ วันหยุดพักผ่อนประจำปี ลูกจ้างทำงานบ้านที่ทำงานครบ 1 ปี มีสิทธิหยุดพักผ่อนประจำปีได้ไม่น้อยกว่า 6 วันทำงาน ค่าจ้าง ค่าจ้างต้องเป็นเงินเท่านั้น ลูกจ้างทำงานบ้านมีสิทธิได้รับค่าจ้างสำหรับวันหยุดประจำสัปดาห์ เฉพาะลูกจ้างทำงานบ้านรายเดือน วันหยุดตามประเพณี และวันหยุดพักผ่อนประจำปี นายจ้างต้องจ่ายค่าจ้างเดือนละ 1 ครั้ง เป็นเงินไทย ณ สถานที่ทำงานของลูกจ้างทำงานบ้าน ให้ถูกต้องและตามกำหนดเวลา การลา ลูกจ้างทำงานบ้านมีสิทธิลาป่วยเท่าที่ป่วยจริงโดยได้รับค่าจ้าง ลูกจ้างทำงานบ้านที่ลาป่วยตั้งแต่ 3 วันทำงานขึ้นไป นายจ้างอาจให้ลูกจ้างทำงานบ้านแสดงใบรับรองแพทย์ ลูกจ้างทำงานบ้านมีสิทธิได้รับค่าจ้างในวันลาป่วยปีละไม่เกิน 30 วันทำงาน แรงงานเด็ก ห้ามนายจ้างจ้างเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปีเป็นลูกจ้างทำงานบ้าน ห้ามนายจ้างเรียกหรือรับหลักประกันใดๆ ห้ามนายจ้างจ่ายค่าจ้างของลูกจ้างทำงานบ้านซึ่งเป็นเด็กให้แก่บุคคลอื่น การเลิกจ้าง นายจ้างต้องแจ้งล่วงหน้าอย่างน้อย 1 งวดการจ่ายค่าจ้าง นายจ้างต้องจ่ายค่าจ้างและค่าทำงานในวันหยุดให้แก่ลูกจ้างทำงานบ้านภายใน 3 วันนับตั้งแต่วันที่เลิกจ้าง กรณีนายจ้างเลิกจ้าง ลูกจ้างทำงานบ้านมีสิทธิได้รับค่าจ้างในวันหยุดพักผ่อนประจำปี ตามส่วนของวันหยุดพักผ่อนประจำปีที่ลูกจ้างทำงานบ้านมีสิทธิได้รับ โดยลูกจ้างทำงานบ้านไม่ได้กระทำความผิดตามมาตรา 119 แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. 2541 บทกำหนดโทษ นายจ้างจ้างเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปีเป็นลูกจ้างทำงานบ้าน ต้องระวางโทษปรับตั้งแต่ 400,000 ถึง 800,000 บาท ต่อลูกจ้าง 1 คน หรือจำคุกไม่เกิน 2 ปี หรือทั้งจำทั้งปรับ นายจ้างให้ลูกจ้างทำงานบ้าน ทำงานโดยไม่มีวันหยุดหรือไม่จ่ายค่าจ้างในวันลาป่วย ต้องระวางโทษปรับไม่เกิน 20,000 บาท นายจ้างไม่จ่ายค่าจ้าง ค่าทำงานในวันหยุดให้แก่ลูกจ้างทำงานบ้าน หรือไม่จ่ายภายใน 1 เดือน ต้องระวางโทษปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือจำคุกไม่เกิน 6 เดือน หรือทั้งจำทั้งปรับ